สวัสดีค่
ะ
สวัสดีจากประเทศพัฒนาการนะคะ และตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการ
อุ้ยรีแอคค่ะ
ดิฉันเดมี่ค่ะ
เซย่าค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมา รีแอค ตัวอย่างภาพยนตร์นะคะ เป็นหนังผีนะคะ ปิดไฟแบบนี้เราก็ต้องมา reaction หนังผีใช่ไหมคะ
บรรยากาศวังเวงวังเวงแบบนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมา รีแอค เรื่อง The Conjuring The Devil Made Me Do It นะคะทุกคน
Yes, sir.
ก็เป็น The Conjuring ภาคที่ 3 นะคะทุกคน
ใช่ค่ะเป็นจักรวาลที่คนทั้งโลกรอคอย หนึ่งในจักรวาลสยองขวัญที่ดีที่สุดในยุคนี้ ถ้าเทียบเท่าก็คือ The Exorcist ไปเลย
โปรดิวเซอร์นี้ก็คือเจมส์วานใช่ไหมคะแม่
เจมส์วานส์
เท่านั้น
ผู้กำกับชาวเอเชียของเรานะคะ ที่ไปพังงาดในฮอลลีวูด
จะน่ากลัวน่าขนลุกแค่ไหนเราไปดูกันเลยนะคะ
Two, one.
Hey! You okay there? Jesus.
อะไรเลือด
I think I hurt
คนนี้เป็นผีไหมอะแม่
นางบอกว่าเหมือนนางไปทำร้ายคนมา
All right, let's get started.
ชื่อนี่ไง The Devil Made Me do It ไง
อ๋อ
เออ feel แบบว่าอาจจะโดนปีศาจสั่งให้ทำอะไรเงี้ย
อันนี้จอห์นสันปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่า
Court accepts the existence of God every time a witness swears to tell the truth.
เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับในศาล ด้วยเหรอ
นางน่าจะโดนผีสิงใช่ไหม
เออ
I think it's
ภาคนี้สงสัยจะมีเกี่ยวกับไอ้นี่
existence of the devil.
การสู้คดีกันในศาล
Whatever.
เพราะเมื่อกี้มีตอนเอ็ดเวิร์ดกับลอเรนเข้าไปในศาลด้วย
ใช่
That day.
อุ๊ย
That was not Arnie.
It's a witch's totem. We think your family was cursed.
เกี่ยวกับแม่มดด้วยเหรอ
Connection's still open.
อุ้ย
I'm only interested in reality.
But I can see things that your people can't.
เจนยันทิพย์หนึ่ง
อืมคุณแม่ลอเรน
New Light Cinema New Light Cinema
ตุ้งแช่ปะเนี่ย
มาแน่
Something terrible happened here.
อุ้ยผีมันกินน่ากลัวมาก
A master Satanist is not an adversary to be taken lightly.
อุ้ย
She's doing it again.
นี่ว่าเข้มข้น
She's reaching out to the darkness.
อุ้ย
อุ้ยขนลุก
Lorraine, you need to come back.
อุ้ย
Is saving him worth everything you have? Because that's what it may very well cost.
อืม
อุ้ย
แค่ตัวอย่างนะเนี่ย
Lorraine!
เว้ย
ก็คือลอเรนก็โดนไปเลย เป็นหมอผีก็โดนไปเลยเหรอ
อาจจะเป็นในนิมิตนางไง
Oh my god
get ไหมความในนิมิตนางพระนางสื่อสัมผัสได้
อืม
เอาละทุกคนหนังก็จะเข้าโรงแล้ววันที่ 24 มิถุนายนนี้ก็คืออีกไม่กี่วันหลังจากเราออกคลิปเนี่ยเนาะแต่ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด
ใช่ ใช่ ใช่ก็หวังว่า
ถ้าเกิดว่าหวังว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วอะเพราะว่าคิดถึงโรงหนังมากจริง
แล้วก็ถ้ามันเข้าโรงแล้วนะคะทุกคนก็ไปดูกันด้วยนะคะ ไปอุดหนุนภาพยนตร์ของโปรดิวเซอร์ที่เป็นคนเอเชียด้วยกันนะคะทุกคน
จริง เรียกว่าสาวก The Conjuring ยังไงก็ไม่มีทางพลาด
ใช
จัด่เต็มแน่นอน 100%
วันนี้เราก็รีแอคภาพยนตร์เป็นตัวอย่างภาพยนตร์ไปเสร็จแล้วนะคะทุกคน คุณแม่ฝากช่องหน่อยค่ะ
ขอฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ Tubin Official เราด้วยนะคะเผื่อว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จะมีรายการอุ้ยรีแอคออกมาเนี่ยทุกคนก็จะได้ดูแบบเป็นคนแรกๆเลยเพื่อความปัง
ใช่ วันนี้เราไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายเช้า
บ๊ายบาย ciao.